ดีค่ะนี่วันนี้พามาดูงานโซ่ของโชบินะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นงานโซ่สี่สอง สี่สองศูนย์ของโชบินะคะ ตัวนี้ใครบอกเลยได้ไปนะคะ คุ้มมาก ในตะกร้ามีให้กดแล้วนะ ที่แรกนะคะ ที่ในตะกร้าจะมีแค่ชุดโซ่สเตอร์ ตอนนี้มีทั้งสเตอร์หลังแล้วก็โซ่แบบว่าขายแยกแล้วนะคะ ลูกค้านี่ เป็นงานกล่องดำแบบนี้นะคะ โชว์โซ่แบบนี้ ตัวนี้ที่หนูถืออยู่จะเป็นงานหนึ่งร้อย ร้อยแปดร้อยแปดข้อนะคะสี่สองศูนย์นี่ ร้อยแปดข้อสี่สองศูนย์นะคะ นี่เลย สวยมากทุกคนนี่ โซ่เงาเงาแบบนี้นะคะ โซ่สี่สองศูนย์มีกิฟไปให้ด้วยนะ ตัวนี้ใครอยากได้นะคะ กดไปได้เลย ราคาเบาๆนะลูกค้าใครอยากรู้ราคาเท่าไหร่นะคะ พี่ๆขาดูราคาในตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือลูกค้าได้เลยนะคะ ร้านหนูส่งของทุกวันนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะได้ของไม่ตรงปกนะ ร้านหนูสต็อกเองนะคะ ลูกค้าสต็อกเองส่งเองนะคะ พี่ๆขาใครอยากได้นะคะริมจิ้มจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ